สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะ มาพบกันเช่นเคยนะทุกท่านนะวันนี้นะครับเป็นสองตัวนะครับผมนะ อ่า เป็นเก้าชุดเนาะ สูตรนี้นี่เออผมเอามาแก้ใหม่นะทุกท่านนะ สูตรนี้ผมเอามาแก้ใหม่นะครับ ขออนุญาตเอามาแก้ใหม่เนาะ จับคู่เนี่ยจะได้เป็นประมาณเก้าชุดนะครับ สถิติเนี่ยเข้าประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดนะครับผมห้างวดนะ สถิติห้างวดนะครับผมนะ จับมาแก้ใหม่ให้นะฮะทุกท่าน อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลย ก็สำหรับวิธีคำนวณนะครับ เราใช้เป็นหลักแสนนะที่นำมาบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็นำมาบวกกับเป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับ เราใช้เป็น หลักแสนนะครับผมนะสองครั้ง บวกหลักหมื่นแล้วก็บวกหลักพันนะครับผมนี่ตามนี้เลยนี่ฮะ สถิติ ห้างวดนะครับห้างวดเนาะก็เอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะยังไงก็ไม่สนับสนุนเนาะให้เล่นการพนันด้วยสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับอ่าสูตรแรกนะครับ ที่เราต้องคำนวณกันเนาะ อ่าสี่บวกสี่นะครับบวกศูนย์บวกห้านะผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสิบสามนะครับผมนะผมขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้ก่อนสิบสามถัดมาสูตรที่สองนะครับเราใช้เป็นสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกสองนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็นสิบเจ็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเราใช้เลขสามนะครับผมนำมาไว้ตรงนี้เลย ดึงเลขสามตรงนี้มาไว้ครับสามบวกด้วยสี่คงที่นะครับสามบวกสี่คงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นแปดนะครับผมนะถัดมาตรงนี้นะครับเราใช้เจ็ดมาวางเนาะ อ่าสักครู่นะครับ เจ็ดบวกหกนะครับผมนะเจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหกเอ่อสักครู่นะครับเจ็ดบวกหกเนี่ยได้เป็นสิบสามแล้วกันเนาะ เอ่อสามตรงนี้บวกสองคงที่นะครับได้เป็นห้านะครับผม อ่ะสักครู่นะ อันนี้เป็นบวกหกนะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้บวกสองนะครับถัดมาตรงนี้บวกสี่ ตรงนี้บวกอ่ะหนึ่งนะครับผมนะนี่เลย นะจับคู่กันจะได้ประมาณนี้นะครับจะได้เป็นสามเจ็ดนะครับผมนะ สามสาม สามห้านะครับผม เจ็ดเจ็ดนะครับเอ่อเจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดห้านะครับ แปดเจ็ดนะครับผมนะ แปดสามแล้วก็แปดห้านะครับผมนะอ่ะซึ่งงวดนี้เนี่ยเลขที่ออกเนี่ยเป็นเจ็ดเนาะแปดเจ็ดนะครับผมนะแล้วก็ห้าหกนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดและห้าหกนะครับงวดนี้เข้าเป็นนี่นะครับ เอ่อเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับผมนี่เข้าเป็นสองตัวบนนะฮะมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ เอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับ ถัดมานะครับถัดมาใช้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าบวกหกนะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสิบสามนะครับผม เอ่ อ สูตรที่สองเราใช้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เป็นสองนะครับผมอ่ะเราใช้เลขสามมาวางไว้เลยว่าสามบวกสี่นะครับได้เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกหนึ่งได้เป็นแปดถัดมาตรงนี้ใช้เลขสอง สองบวกหกนะหก เจ็ดเป็นแปดเนาะ แปดบวกสองได้เป็นศูนย์นะครับผมนะอ่าเราจับคู่กันก็จะได้ประมาณนี้นะเป็นสาม สอง สาม แปด สาม ศูนย์นะครับ เจ็ด สอง เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด ศูนย์นะฮะทุกท่านนะ อ่าแปด สองนะครับ แปด แปดแล้วก็แปด ศูนย์นะครับอย่างงวดนี้ออกเป็นสอง เจ็ด สองแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับ สอง แปด สองและหนึ่ง แปดนะครับงวดนี้เข้าอะไรเอ่ยนี่นะครับ เจ็ด สอง สอง เจ็ดนะครับเข้าบนนะฮะ อ่าเนาะทุกท่านเนาะตามนี้นะครับ ถัดมาถัดมาเดี๋ยวมาดูกันยาวๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับผมนะทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube เลยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะตรงนี้จะเป็นห้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกแปดเนาะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสิบเก้านะครับผม อ่าได้เป็นสิบเก้าเนาะสิบเก้า อ่ะสิบเก้า สิบเก้านะครับผม ถัดมาตรงนี้ใช้ใช้เลขเก้ามาวาง เก้าบวกด้วยนะครับเก้าบวกด้วยเอ่อ สี่นะครับได้เป็นสิบสาม สามบวกด้วยหนึ่งนะครับได้เป็นสี่ ถัดมาตรงนี้ใช้เป็นห้าบวกห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งนะผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็น สิบเอ็ดนะครับเราใช้เลขหนึ่งมาวางหนึ่งบวกด้วยหกคงที่ได้เป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสองคงที่เจ็ด แปดเป็นเก้านะครับ งวดนี้นะฮะจับคู่ได้ประมาณเป็นแบบเอ่อเก้าหนึ่งนะ เก้าเจ็ดนะครับ เก้าเก้านะฮะ สามหนึ่งนะครับ สามเจ็ดแล้วก็สามเก้านะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้านะครับถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นห้า เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่ง สี่ อืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับที่เข้าไปอันนี้ก็เข้าสองตัวบนนะท่าน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อาจจะมีกลับกันบ้างนะครับผม อ่าแล้วก็อันนี้ก็เข้านะ สักครู่นะครับ เนี่ยหนึ่งสี่ก็เข้านะอันนี้เข้าทั้งทั้งบนและล่างเลยเนาะ นะครับเข้าทั้งบนและล่างเลยนะครับผมนะงวดนี้ โอเคนะถัดมาเป็นงวดที่สี่นะครับเราใช้เป็นหกบวกหกบวกหนึ่งบวกสี่นะครับสี่เป็นห้า อ่าสิบสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะ อ่า ยี่สิบนะทุกท่านนะยี่สิบ บวกด้วยสี่ก็ผลลัพธ์ที่ได้เป็นสิบสี่นะครับโอเคใช้เลขเจ็ดมาวางเจ็ดบวกสี่นะครับได้เป็นสิบเอ็ด อ่าหนึ่งบวกด้วยหนึ่งนะครับได้เป็นสองเนาะตรงนี้ให้เลขสี่มาวางสี่บวกด้วยหกนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสองได้เป็นสองนะครับผมนะตรงนี้จับคู่กันก็จะได้เป็น เจ็ด สี่ เอ่อ เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสองนะครับ หนึ่งสี่นะครับหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสองนะครับผมนะ สองสี่ สองศูนย์แล้วก็สองสองนะครับงวดนี้ออกเป็นเก้าเจ็ดสองแล้วก็สี่ห้าเนาะ เก้าเจ็ดสองและสี่ห้างวดนี้ก็เข้า เข้าบนนะครับผมนะเข้าบนอีกแล้ว อืมเข้าบนอีกแล้วนะฮะ โอเคนะว่านะ นี่นะครับสี่งวดติดแล้วนะที่เข้าบนนะ เดี๋ยวมาดูถัดมากันอันนี้เป็นงวดที่ห้านะครับผมนะงวดที่ห้าก็เป็นงวดที่แล้วนะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับตรงนี้ใช้เป็นสองนะสองบวกสองบวกสี่บวกหกเป็นเอ่อสองบวกสองเป็นสี่แปด สิบสองเป็นสิบสามเนาะ ถัดมาตรงนี้เราใช้เป็นเก้าบวก เก้าบวกสี่ สองบวกสองได้เป็นสี่ สี่บวกเก้าได้เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองได้เป็นสิบห้านะครับผม อ่ะเราใช้เลขสามมาวางไว้เลยสามบวกด้วยสี่ได้เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกด้วยหนึ่งได้เป็นแปดถัดมาตรงนี้ใช้เลขห้ามาวางห้าบวกด้วยหกนะครับได้เป็นสิบเอ็ด เอ่อหนึ่งบวกด้วยสองได้เป็นสามนะครับจับคู่จะได้เป็นสามห้านะครับ สามหนึ่งแล้วก็สามสามนะครับ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามนะครับผมนะแปดห้านะครับ แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามนะครับผมนะตรงนี้ แปดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ เอ่องวดนี้ได้เข้าแต่ล่างอย่างเดียวนะเข้าล่างนะครับเข้าล่างอย่างเดียวนะมาได้ทั้งบนและล่างนะครับแต่สถิติเนี่ยบนมาค่อนข้างบ่อยนะสถิติบนมาค่อนข้างบ่อยก็มัน มาเข้าล่างเนี่ยงวดที่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันสำหรับวันที่หนึ่งนะเดือนเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมนะหนึ่งเดือนเจ็ดเนาะ <coughs> โอเคนะครับตรงนี้เราใช้เป็นเอ่อหกบวกหกนะครับผมนะ หกบวกหกได้เป็นสิบสองนะครับผมสิบสองบวกด้วยเจ็ดนะฮะ อ่ะสิบสองบวกด้วยหนึ่งได้เป็นสิบสาม สิบสามบวกด้วยเจ็ดได้เป็นยี่สิบนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้ ยี่สิบนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับถัดมาตรงนี้ใช้เป็นหกบวกหกได้เป็นสิบสองนะครับ เอ่ออันนี้เก้าบวกหนึ่งได้เป็นสิบ สิบสอง สิบบวกสิบสองได้เป็นยี่สิบสองนะครับ อ่าก็เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผมอืม เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับท่านใดชอบตัวไหนนะครับหรือว่ามีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาชนกับสูตรของเรานะครับก็เพิ่มความมั่นใจไปอีกนะฮะก็ลองจับไปดูนะฮะถ้าชอบนะถ้าชอบเอ่อเลขที่ทำไว้ให้สูตรที่วางไว้ให้นะครับผม อ่าโอเคนะครับตรงนี้แล้วเอ่อสองเนี่ยบวกหกนะครับ เป็นแปดนะครับแปดบวกด้วยสองนะได้เป็นศูนย์นะครับผมเอ่อสำหรับจับคู่กันเนี่ยจะได้เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับสี่ สองนะครับสี่ แปดแล้วก็สี่ ศูนย์นะครับผมนะ ห้า สองนะฮะห้า แปดแล้วก็ห้า ศูนย์นะครับผมนะ นี่เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมนี่ เดี๋ยว capture เอาไว้เลย ทับหกสี่นะ อ่า นี่นะครับ capture ไว้เลยเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะทุกท่านสูตรนี้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งนะครับผมนะสูตรนั้นน่ะ เอ่อเป็นสูตรประมาณกี่งวดอะเจ็ดแปดงวดติดแล้วนะครับผมนะที่เข้าเนาะ เจ็ดแปดงวดติดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้นะคลิปหน้านะครับเดี๋ยวทำให้เป็นสูตรสองตัวนะครับ สูตรสามตัวลงให้เรียบร้อยแล้วนะหรือว่าท่านใดที่อยากได้นะครับที่อยากได้สูตรสามตัวอีกเนี่ยเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อว่าเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะทุกท่านนะ อืม ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งกดแชร์ให้กันด้วย กดแชร์ไว้กันด้วยนะครับทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube เลยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมนะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องนะครับขอตัวหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม